โอ้โหโถเฮ้ยเอา ล้างได้ล้างได้เดี๋ยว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 ปาด โอ้ยยังบ่ขึ้น ยังโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยออก
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ว้าว มาไหนกัน สวัสดีครับผมเต้ยจากช่องบ้านนอกครับ มื้อนี้พามาหายกยอนะครับน้ำห้วยช่วงนี้ก็ยังคงที่นะครับมันดันขึ้นมาแต่ว่า บ่ขึ้น บ่ขึ้นหลายขึ้นเทื่อละเส้น <laughs> แล้วก็นิ่งไปเลยครับบัดนี้คันฝนบ่ตกมาเพิ่มก็จะเริ่มลดแล้วล่ะ ก็มาจอบยกสะดุ้งครับมันก็บ่มีปลาถึกปานใดดอกเพราะว่าทุกๆปีนะ เฮามายกน่ะน้ำมันต้องรวดนี่ก่อนครับน้ำต้องท่วมทางล่างเฮานี่ท่วมไปเลย เออปีนี้บ่มีน้ำมาครับแต่ว่ามานั่งจอบยกอยู่จั่งซี้โดนๆก็มีเป็นหมู่มาอยู่ดอก คันเฮายกทันเนาะก็จะได้อยู่ พ่อก็จะมาหาตกปลาพ่อตกปลาอยู่โซนทางใต้ครับ ยกสะดุ้งไปนำรุ่นเบิ่งครับฝนก็ตกลิ้นจังซี้ล่ะ เบิดมื้อ ทางบุญโนลูก็ นอนเฝ้าไอ้หมอหน่อไม้ต้มหน่อไม้ไว้ครับหาได้ปิ้งปลาตำหุ่ง เอ้าลุ้นเบิ่งครับมื้อนี้มันจะพอมีปลาบ่ ถึกสะดุ้งบ่จัก หมู่สองหมู่บ่ รุ่นปลาใหญ่บ่ล่ะวะ แต่ว่ารุ่นปลาใหญ่ก็ยาก <laughs> เอาปลาขาวให้มันได้ก่อนเนี่ย ปลาขาวก็บ่ค่อยถือกอยู่ แต่ว่าก็รุ่นปลาเบ็ดนำพอได้อยู่ครับปลาเบ็ดถือกเบ็ดมีตัวใหญ่ในช่วงนี้ อันนี้พอตกปลานะ ตีหน้าดินไว้ครับปกติเราตกขี้กระเดียนน้ำมันแห้งโพดก็เลยเอา หน้าดินมาลง เอาพวกปลาปลาตัวใหญ่ อุ้ยไปแล้วอุ้ยออกเบิดโอ้บ่ออกครับหลายอยู่ โอ้โห บาดนี่ กำลังมากำลังมา โอ้ยรอดก็รอดไปครับ ล้างได้ล้างได้เดี๋ยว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  ล้างได้ กินเร็วเถอะ เอาขึ้นเงียบเหรอ อยู่หรือหลุดล่ะ วัด หนักอยู่บ่ อ๋อ แห้งอยู่เด้อล่ะ เอาขึ้นมาแหน่มันมีหยา
เยอะนะ
โอ้ ไปแป้งไหม ปาด โตยังเอฟ
จับจับไปนะ
เดี๋ยวเอาลองวางลงจักหน่อยก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาเรียกเขาเรียกจะหลุดมือ
ได้ได้ได้ละ
เออเอาบอล
จะปลด
พูดให้ โอ้บุเดียวมันหิวตลอดแล้ว
หึ ยังอุ้ย ตัวใหญ่ <laughs> ต่ำสะดุ้งตุบเลยไหม อออกไปสองตัว มันต่ำยุกบ่ขึ้นต่ำแห้งตุบเลยสะดุ้งจะสั่นเนาะ มักเรียนน้ำวะ เด้ ตบตบตบเยอะลงไปคัก โอ้ยบ่ออกจากตัว อ่า
เสียน้ำแม่นี่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกออกโอ้ยออก เอายังอยู่บืด
เห็นบ่
เออตัดเออ
หางต่างกันนี่
โอ้ นุ้ย มีหมูบ่ โอ้ เอ้า ตัวนี้ มันคือบ่เห็นบุญมาหอดสะดุ้ง บุญ ปลายังล่ะ
ปลาตะเพียนเฮ้ย
<laughs> แนวมัก อะดึงลงหุ่นเด้อเดี๋ยวตายเด้หั่น อุ้ยอุ้ย สอง เดี๋ยวอู้ ออกไปสอง ตัวงามๆเลยเนาะ
น้องใหม่น้องใหม่
ไม่ที่บอกว่ามาให้อยู่ต้มใส่หัวเขาแต่มันมีน้ำมัน ต้มใส่หัวเขา ที่จริงแต่ไม่มีเขา
ถือปลาตัวใหญ่หมู่หนึ่งหกเจ็ดตัว บ่มาอีกเลยเอา ครับล้างมา
เก็บใส่สามเส้นสามเส้น ตึงนั่นละ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ออกสามได้มาสี่ คนรุ่นรุ่นก็คนยกบอกเลย
อันนี้ว่าก็ยกของคน
โอ้ย โอ้ยเห็นบ่ เหลี่ยวมึงทะลุ โดนบ่โดนกระทึก โอ้ย ออกบักหลาย โอ้ โอ้ย
การมีสู
<laughs> โอ้ ข้างนอกพุ่น ป่าบ่คันวันเข้ามา
นับตัวไปเก็บเตียนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวโตไปน้ำกะตีของเฮาเขาคือเก่าละ เพราะว่ามันขำมันต้องตีมาขำเด้ ลองกดไว้ก่อนนะ กดไว้จัก นาทีหนึ่ง หัวนี่ละ ไหลมา อู้ย <laughs> มาแล้วพอ นี่ละ น้ำมันจะได้ปลาปะเนี่ย
เอาสรุปนั่นนะใส่นะ
ลุงเด้
ถือว่าที่ตัวที่น้ำพอ
โอ้มันบ่ทันมันทางนั้นตัวใหญ่ดินี่ ปลาตัวใหญ่
มันนั่นเลยออกรอดตัว จึงขึ้นจุด
เอ้ยเอาแต่ตัวใหญ่แล้วเฮาบ่ค่อยทัน ลงลงบ่ดีปานใดเว้ย ยกดูลงบ่ดีปานใดมันมีปลาบ่คือเขา โอ้ย
ยับไปเพียงเลย
ฮะ
ยับออกอีก
อ๋อกำลังถึกมีมันกวนมัน
กวนมันก็เปียง
ยับออกไปมันก็ต่ำเข้ามาคือเก่า
มันยับออกไปน้อยเดียว ยับออกไปประมาณจัก พูดนะ เบิดเออเออ
โอ้โห อ่าเรื่อยๆ
มาหน่อยต้องเอาลงเส้นเจ็ดลง
อืม
แตกข้างคือเสียบเขาแตก
อืม โอ้
รวดรวด
อืม ไม่รอด
มาเต้นบ่เป็นเนาะ
โอ้
แบบนี้เลยเขา เจอน้องบัวลำพูเนาะ
มาแล้วมาแล้ว โอเค เจอ
มันมาเป็นช่วงมันช่วงมันมามันมาทีกันเลยเด้
โอ้ยกมาขึ้น <laughs> ผู้เชี่ยไหม ผู้เชี่ยรุ่นกว่าผู้ยก อืม โอ้อ่อนซ่อนเนาะตัวใหญ่กับมา
พูดตัวนึง
ซื้อให้แหน่จักเศร้าสามสิบบาทได้เด้อ
จักโต ซาโต ซาโตเป็นโลพุ่นเด้
โล
<laughs> ตัวใหญ่
ใส่ปานอุดปัญญาเขาขายอยู่บ่ได้
ว้าว
โอ้ยบาทเดียว
โอ้จนห้องออก ออกตัวเดียวบ่ฮะ
พ่อพ่อ
ออกอยู่เห็นตัวออกอยู่ ว่าอยู่ขึ้นยกบ่ขึ้น <laughs> โอ้จังมันลันปักหยังดอก ปากก็ได้จะตื่นหนีบ่ดอยอย่าอย่า
ออกสอง อ้าวคุณตาไม่ตกสอง
ก็ได้เปลี่ยนอยู่
ฮะ
เจ้าว่าท่านเข้าไปในบ้านสิ
ก็ไปเล่นอยู่
เดี๋ยว
ตรงนี้ก็มีอีก
ใช่ใช่
เครื่องโลกล่ะ
แต่แม่กับแม่แม่ไปบ้านนอกไปบ้านนา แม่ว่า
เข้ามาต้น
เอ้าว่าสั่น
รถ
ต่างไปกิน
โอ้ยตัวบักไง โอ้ตัวใหญ่บางใดแม่ ปิ้งตัวเดียวอิ่มได้เด่น
ตัวใหญ่บ่ได้มันดอกมันเต้น
มันอันนั้นเนาะสะดุ้งที่บอก
สะดุ้งที
สะดุ้งสองเส้น
ปูละข้อมันแหม ปูละข้อมันที่เป็นป่องเป็นนั่น
อ๋อ
เป็นหูนแหม
ครับ
ป่องมันเฮาเด็ดเอาเสด็จมาก่อใส่เบ็ด
ตัดเจียนแม่นบ่เจียนคอลอแคแลท่อเม็ดเข่านี่แม่นบ่ บัดเฮาก็เอาไปห้อย
ปีนี้แหละเก็บไว้เบิดเลย เอาปลาอีไทย แต่ว่าบ่แม่นดอกวะปลาอีไทยสองตัว ต้องนั้นปลาขาว
เอาออกม้วนออกก่อน
บกลงเรื่อยๆอยู่แต่ว่าหังบกบ่เร็วดอก
บกบ่หลายบกน้อยๆ
พอยื้อไว้ โอ้โจโจโอ้โจออกตัวหนึง อืม
นี่ว่าน้ำลันอยู่บ้านใต้บ้านนี้
มาแล้ว โอ้ชู น่ะ
เพิ่นหามขายเพิ่น บอกคนมาถามขาย
มันเต็มตาแล้วที่แม่บ่ได้หน่อยที่มันจะตายซิดิ ที่บ่ได้เอาไปโดนเด้อุ้ยอุ้ย โอ้ หกเอาลงเลยยกเอาลงรถยกเลยทีนี้ โอ้โถโถโถเฮ้ยเอายังออกอยู่ <laughs> อุตส่าห์ดึงหอดป่านนี้แล้วยังเก่งออกได้อยู่เนาะตัวหนึ่งตัวใหญ่พอไหม บ่ใหญ่ก็บ่โดดออกได้แล้ววะ
นั่นนี่
เบีบลงมันบ่คือ หงายอยู่ โอ้
โอ้ ไปอ่อนทั้งถือละ
ไปไทยออกหลายเลยบัด
ที่ก็สร้างเนี่ยเนาะที่ บ่เจ้าบ่ได้เป็นนั่นที่
ลุ่มน้ำมันคอยเป็นผู้รับผิดชอบ ที่อยู่ในทะเบียนบ้านในทะเบียนบ้าน กูค่อยเว้าค่อยย้านจิตใจคน
เอ้าปลาบ่เต้นวะ ปลาอิหยังคือเต้นบ่เป็น มันถือมนต์เตะบ่เหรอ
เอาเบี้ยมึง เว้ารักษา ก่อนสิเหมาสระเด้ก็สิได้
ไป โอ้โธ่ เจ้าจะไปไหนรอด นี่เฮ็ดทางไหนบ่ อ๋อคือเดี๋ยวมาไว้พี่ ฮึนี่คือต่ำ ตึกรถ อืม ไปไทยต่ำวะ โคตรโคกยังจะเป็นนั่นครับ โคตรเป๊ปซี่ โอ้ยปืด โอ้ยออกสองตัวแต่ว่าได้หลายแต่ว่าสองตัวใหญ่บ่ได้เลย
แต่น้องมัน เนาะ
ฮึฮึไปยังแม่ ต่ำแห้งแท้อุ้ย
โอ้ปลาบด
อีไทย อีไทยไง เปิดเป็นฝูง
เต้น
ขาวอีไทย ปื้อจะตัวอ้วน การเรียกว่า มาสิในแม่บอกขาวอีไทย อืม แม่จะตกบนนั้นได้แม่ โอ้ คันตัดอีกคอหนึ่งมันจะแนบดีอยู่มันเนี่ยมันโป่งกลางนี่ โป่งกลางป่ามันหลอดไต
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
โว้ย เพียนมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
อยากออก
อืม อีไทยตัวใหญ่ดีไป อ่ะ ปลากลับบ้านแล้วครับปลาเมื่อนี่โอ้ได้บ่หน่อยเด้อ สิบกิโลพุ่นเด้อนี่ <laughs> เอาได้อยู่ดอกหาโลครับ หาโลได้อยู่ ผมงามกับซุ่มซุ่มนี่ขาวอยู่ไทยวะ โอ้
อยากให้มันมีน้ำแบบอันนี้
ทุกที่จัวลงเทียเดียวสิโหด
บ่ไหม้เดะ
แม่บ่ไหม เอามา
อืมมันมีเนี่ยเขาเอามาขายอยู่
กินข้าวเที่ยงนำกันนะครับข้าวเที่ยงบ่ายๆเก่าหั่นล่ะ
ข้าวเที่ยงบ๊ายบายจ้ามาเด้อกินข้าวเที่ยง
มาครับมากินปลา
ปิ้งปลามื้อนี้ปิ้งปลา ปิ้งปลาตำบัก
กินปลาตำบัก
ถั่วปลากำลังถึกสะดุ้ง
ทั่วทั่ว
พอได้ปิ้งอยู่นะครับแต่ว่าช่วงที่
เป็นไงเป็นไง
มันถือคักๆคือเป็นช่วงที่น้ำน้ำล้นห้วย แต่ว่าปีนี้บ่รู้ว่ามันจะล้นจะออกห้วยบ่
บ่ได้มีดอกปีนี้น้ำออกห่วยคือสิบ่เห็นดอกเฮา
ถ้าเกิดผู้ใดจำได้ปีกายนี่เรามาเอาอยู่ตรงนี้ละจุดที่เรายกอยู่นี่ละโอ้ย
น้ำออกแจ้งนี่
ออกแกงล้นห้วย
น้ำท่วมหน้า
ปลาถือคักถือแน่ บาทละสองโลก็ได้บาทละโลบาทละสองโลก็ยังถือปลาตัวใหญ่เนาะปีนี้โอ้ยสี่ห้าบาทค่อยพอฝูงหนึ่งฝูงละสี่ห้าตัว นะครับมันก็แล้วแต่น้ำแต่ละแต่ปีก็ยังว่าล่ะเนาะ
เจ้า
ปลาก็ได้ ปีใดน้ำดีปลาก็หลาย
มันสิแห้งไปอยู่สองปีสาม
แต่ว่า
ปีสามมา
ข้อดีข้อดีของปีนี้คือเขาได้ได้เขา ได้เขาอยู่เขาบ่ตาย เขาอยู่นาบ่ตายเอาไปแลกปลากินฮะ แหม
ปีได้ปลาบ่ได้เขา
<laughs> ได้ปลาบ่ได้เขา ได้เขาบ่ได้ปลา
ตัวน้อยๆปิ้งเห็นมันกินง่าย
มีฝนมาเลย
มันกินได้เบิด
ฮะ
มีอยู่ฝนน่ะ แต่ว่ามันบ่หลายมันก็ตกจั่งซี้ตกพอให้ดินเปียก
นี่ก็สิพอทำ พอให้เขาอืมพอให้เขาบ่ตาย
อืม จนพู้นละบกลงจนจำห้วยปั๊บพู้นแหละ
ฝนมันลงไปภาคกลางแล้วอย่างนี้ลงภาคกลางลงไปใต้แล้ว
ตกอยู่กรุงเทพท่วมเด้อช่วงนี้
มันเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆล้างอยู่มันถึงบ่มีน้ำแจ้ง มันสิล้างจังซี่ล่ะนี่จ้ะ พวกเขางามหญ้างาม
โลกหญ้างาม
มันมีปูดอกให้น้องเยี่ยม
กูลองเห็น มันมีผู้หวัง
หวังพอไปใส่
คืออันนี้เฮ็ดอะไรล่ะ หาบอก
สำหรับวันนี้เนาะต้องฝากไว้สนิทก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับผมทำนองขอลาไปก่อน สวัสดีครับ